บรรยากาศสดๆฮะที่เยาวราชตอนกลางวันนะครับ ต่างจากตอนกลางคืนเลยเนาะเธอ
ไม่แล้วอันนี้คือมาแบบเช้าจัดเลยอะ
เช้าเลยไปป้าทุจ้าหน่อยลูกไปป้าทุจ้าก่อนลูกจ้าจ้าสวัสดีค่ะอ่ะป่ะวันนี้พาไปกินข้าวหมูแดงนะฮะ
คือเจ้า
ชื่อร้านข้าวหมูแดงแปลงนามไหมเธอใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่อันนี้ลองดูไม่แน่ใจไม่แน่ใจเหมือนกัน
ไป นี่คนกำลังคึกคืนแล้วนี่ฮะร้านเขาจะชื่อเสียเหล่ายี่ห้อนะฮะหรือข้าวหมูแดงแปลงนามนะขายมา60กว่าปีแล้ว ประมาณนี้แล้วก็ราคาเขานี่นะฮะจะมีข้าวหมูแดง50 บาทข้าวหมูกรอบรวน55ราคาดีนะราคาน่ารักเลยที่นี่จะเป็นจุดเด่นเรื่องไข่ดำนะทุกคนฟองละ12 บาทให้ดูฮะหมูกรอบที่นี่จะเป็นหมูกรอบแบบหนังเหมือนฮ่องกงนะทุกคนไม่ได้ฟูนะแต่จะกรอบแบบนี้นะฮะหมูดงหมูแดงนี่นู่นที่เห็นอยู่นะฮะอันนั้นจะเป็นไข่ดำฮะไข่ดำที่ผมบอกนะ
ดีนะรีบมาแต่เช้าเธอขนาดมา9 โมงอ่ะคนแน่นเลยอ่ะแล้วที่ชอบที่เนี่ยคือดูน้ำจิ้มเขาเป็นพริกแบบเม็ดมาใหญ่ๆแบบนี้เลยเนาะ
เวลากินข้าวหมูแดงเนาะทีเด็ดเนาะ
ใช่
มาแล้วครับว้าวอันนี้จะเป็นข้าว
หรูหรา
ข้าวหมูแดงหมูกรอบแล้วก็กุนเชียงเนาะ
ใช่แล้วก็ใส่ไข่มาด้วย
พิเศษ ใช่ใช่สั่งมาแบบพิเศษนะพิเศษหรูหรา120 บาทนะอันนี้เท่าไหร่นะ
คือมีพี่ๆแนะนำมาว่าถ้าต้องมาแต่เช้าให้มากินไข่เนาะ
ทีเด็ดของเขาคือไข่นะฮะจะเป็นไข่ต้มดำๆเนาะต้มยางมะตูมมาดำๆแบบนี้อันนี้เป็นข้าวของน้องเปป้านะฮะ50 บาท อันนี้เป็นหมูกรอบล้วนของพ่อ
อ่า พิเศษหมูกรอบด้วย
50-60 บาทประมาณนี้จานหนึ่งราคาน่ารักนะไข่ใบละ12 บาทใครอยากสั่งเพิ่มก็สั่งได้เนาะ
อันนี้เป็นเกี๊ยวกุ้งน้ำทุกคนเขาจะให้มา5 ตัวแบบนี้นะ45 บาทคือต้มมาร้อนๆเลยอะเธอ
เขาจะต้มใหม่ๆเลยต้มอยู่ตรงนั้นอะแถวๆนู้นอะก็คือพอสั่งปุ๊บแล้วเขาถึงต้มนะไม่ได้ต้มไว้แล้วนะ
ใช่ เห็นพี่เขาบอกว่าอันนี้ก็เป็นทีเด็ดอีกอย่างหนึ่งเหมือนกัน
ใช่ใช่เอามาซดโล่งๆอะเนาะ
ใช่
พริกใหญ่ๆพริกเขาเม็ดใหญ่จริงเนาะ
ใช
แบบไม่ได้หั่น่มาบางๆเลยอะ
ใช่
หั่นมาแบบชิ้นเป้งๆแบบนี้นะครับดูให้ดูหมูแดงหมูแดงคือมาแบบชิ้นหนาๆแบบนี้นะ ไม่ได้แบบ
นี่นี่นี่
บางๆนะฮะอันนี้ให้ดูเรียวๆไปฮะลองกินดู
ไข่ดำเขาคือไข่ดำจริงๆนะเธอนี่ให้ดูข้างหลังก็คือดำสนิทแบบนี้เลยชอบตรง
อันนี้ไม่ใช่ต้มพะโล้นะแต่เขาจะเป็นต้มยาจีนนะเธอไปถามพี่เขามา
ใช่เหมือนเขาแบบตุ๋นมานี่นี่ให้ดูข้างในก็คือเป็นยางมะตูมแบบนี้เลย
นี่ฮะทีเด็ดฮะจะเป็นเนื้อแบบไตๆยางมะตูมแบบนี้เลยเนาะ
ใช่นี่กินกับน้ำราด
ไปฮะ เป็นไงแม่ ทีเด็ด
เออคือในไข่อะมันหอมมากต้องกินกับหมูแดงแบบนี้ด้วย
หมูแดงชิ้นใหญ่ๆนะฮะ
อืม
<laughs>
น้ำราดเขามันจะนัวๆนะแบบเผ็ดเค็มหวานอย่างเงี้ย
มีเผ็ดพริกไทยเหรอหรือว่าอะไร
ใช่ไม่นี่เห็นไหมมันมีพริกเธอ
อ๋อมี
เหมือนเขาใส่พริกมาด้วยอ่ะ
อ๋อ แล้วหมูกรอบเขาให้มาเป็นแถวอ่ะ
ใช่
เด็ดดวงเนาะแม่เนาะ
เธอ
หมูกรอบคือชิ้นใหญ่ๆ
เห็นไหม เนี่ยเขาใส่พริกมาด้วย
เออว่ะใช่ใช่เออนี่เห็นชัดเลยเห็นไหม
คือปกติกินอ่ะไม่ค่อยเคยเห็นที่ไหนใส่พริกเนาะ
เออใช่เพิ่งเคยเห็นที่แรกเลย
หมูกรอบดีมาก
เป็นไงคุ้มค่ายัง
ชอบ
<laughs> เอาจริงคือเป็นอะไรที่ไม่เคยกินจริงๆนะนี่ก็คือแตงกวาดองเขาอ่ะไม่ใช่แตงกวาปกติอ่ะปกติผมเจอแต่แตงกวาธรรมดาไงแต่นี่เขาจะมาเป็นแตงกวาดองนะตัวนี้นะ
ใช่
แล้วไข่ดองไข่ดำอะไรเนี่ยก็คือเป็นความแปลกใหม่ของผมละ <laughs> ไม่เคยเจอจริงๆ
<laughs> ตื่นเต้นตื่นเต้น
เอออยากลองชอบมากหมูกรอบมาเป็นแพแบบนี้
<chuckles>
กินทีมันต้องสะใจโอ้โหแล้วดูน้ำราดเยอะมากนะ น้ำราดเขาหอมมากเลย
ใช่
หมูกรอบพิเศษนะอันนี้ประมาณ60 บาท ถ้าธรรมดา55ประมาณนี้
อืม
ราคาน่ารักนะเอาจริงราคาหมูกรอบอ่ะ
ใช่
คือจะบอกว่าหมูกรอบเขาไม่ใช่หมูกรอบแบบจืดๆนะนี่ให้ดูตรงนี้กันเห็นปะมันจะเป็นหมูแดงอ่ะเป็นหมูแดงที่เอามาทำหมูกรอบอ่ะเธอ
อืม
แล้วมันจะมีความหอมในตัวของมันอยู่แล้วจริงๆอ่ะไม่ต้องราดน้ำจิ้ม <laughs> มันอร่อยเลย
แต่ราดน้ำจิ้มมันจะมีรสเปรี้ยวๆหน่อยเนาะ
ใช่มันจะตัดไปหน่อย อร่อย อร่อยจริง
คุ้มค่าแล้วที่ตื่นเช้ามา
ตื่นเช้าจัดเลย
<chuckles> อื้อฮือเธอน้ำซุปหอมมากจะเอาแบบเค็มๆนิดนึงนะนี่เกี๊ยวกุ้ง
เป็นไง เดี๋ยวให้ดูข้างในอ้าว <laughs> ให้ดูข้างในน้อย
มันเผยตัว มันเผยตัวมันเผยตัว
<laughs> นี่ให้ดู texture ข้างในนะฮะ
อื ม
นี่ครับเป็นเกี๊ยวกุ้งนะครับแบบจีนโบราณแบบนี้นะฮะ
ใช่
กับน้ำซุปหอมๆสดโล่งๆเนาะตอนเช้าๆเนาะ
ใช่เธออร่อยมาก
ให้ดูบรรยากาศระหว่างที่น้องแจ่มกับน้องเปปป้าทานอยู่นะทุกคนคนมายืนล้อมหน้าล้อมหลังอยู่ในร้านแบบนี้เลยขายดีมากขายดีจัดอะเธอพูดเลย
รีบกินเถอะเธอคนเยอะมาก
เออรีบกิน <laughs> หมูกรอบหมูแดงอะไรตักไป
นี่ขอลองกุนเชียงบ้าง
นี่ฮะกุนเชียงมาชิ้นใหญ่ๆนะฮะ
กุนเชียงก็แบบเธอคือมันจะไม่รู้สึกว่ามันมันเกินไปอ่ะ
ใช่ไหม
เห็นต้องกินกับพริกด้วย
เออพริกก็มันตัดนะ
ใช่
ใช่ ทีเด็ดทีเด็ดผมยังไม่ได้กินไข่ยางมะตูมเลยอ่ะ
<chuckles>
ลองหน่อยสิ มาแล้วก็ต้องลองให้รู้เนาะ
ค่ะ
ใส่พริกไปแบบนี้นะ ใส่ใจใส่ใจเนาะไป สมุนไพรอ่ะแบบขึ้นมาเนี้ย
ที่เขาตุ๋นมาเนาะ
เขาจะค่อยๆขึ้นนะมาเนี้ย มาเนี้ยขึ้นมาเนี้ย
<chuckles>
มาไปแล้วไปละมือไปละ
<laughs>
<laughs> น้ำตาขำเลย
ป้าขำเลยแล้ว <laughs> นี่ขอปิดจบด้วยหมูกรอบชิ้นใหญ่ๆ
นี่กับพริกท่วมๆนะฮะไปฮะ ชอบทุกอย่างเลยอ่ะเอาจริง
อืม อยากซื้อกลับไปกินที่บ้านอ่ะ
ใช่คือสำหรับเรานะคือตัวหมูแดงอ่ะจะหั่นมาชิ้นหนากำลังดี
อืม
ส่วนหมูกรอบอ่ะที่เราไม่เราว้าวก็คือมันจะเป็นหมูแดงที่เอามาทำหมูกรอบอ่ะเนาะ
ใช่
แล้วมันจะมีความหอมหวาน
แล้วหนังมันจะมีความกรุบกรุบกรอบกรอบด้วยเนาะ
ใช่กุนเชียงก็ดีและที่ว้าวก็คือแตงกวาเป็นแตงกวาดองไข่ก็คือไข่เป็นไข่ยางมะตูมแบบนี้นะ
ไข่ อืม
ที่ผมบอกลูกเรา12 บาทมันจะมาเป็นแบบนี้เลยอันนี้ถ่ายแบบเรียวๆให้ดูเลยนะ จริงๆเลยอ่ะ
เดี๋ยวจัด
เดี๋ยวจะรีบกินละคนเริ่มเยอะละร้านเขาจะอยู่ในซอยแปลงนามนะทุกคนจากถนนเยาวราชเข้ามาในซอยแปลงนามเนี่ย เข้ามาปุ๊บนะร้านจะอยู่ขวามือแบบนี้นะครับทุกคนนะ
ร้านเขาจะเปิดตั้งแต่8:30ถึงบ่าย 3นะทุกคนเปิดทุกวันไม่มีวันหยุดเลยใครมาไม่ถูกเดี๋ยวเราทิ้งพิกัดไว้ให้ใต้โพสต์เนาะ ดูไปป้าเพลินมาก
โอ้โห <laughs> กินเอาไปบ้านทุกท่านพี่ๆกันแล้ว
เดี๋ยวบ้านทุกท่านพี่ๆก่อนค่ะบ๊ายบายพี่ๆก่อน
จ้าสวัสดีค่ะจุ๊บจุ๊บด้วยจุ๊บจุ๊บ
อื
น่ารักจังเลยคนเนี้ยคนเนี้ยกับคนเนี้ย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 ก็น่ารัก
ม เขินเขินเขิน
เขินเขิน ชอบชอบโอ้ยหัวเปิดหัวเปิด ชอบไหมลูกหนูชอบไหมชอบตุ๊กๆใช่ไหม
หัวไปป้า
เอาหัวไปป้าเปิดหมดเลยหน้าหมาเปิดหมดเลย ชอบนางชอบอ่ะ
ชอบชอบตุ๊กตุ๊ก
เขาชอบ เมื่อกี้เขาร้องนั่งเองเลยนะใช่ไหม
ชี้ชี้จะเอาคันนี้จะเอาคันนี้
ฮัลโหลสวัสดีกัน โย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 
มันไปนะ
ไอ้ป้าทำอะไรอะคะ โอ้โหโอ้โหดูเทโค้งดูโอ้โห ไปป้าไปป้าพี่ๆหน่อยแล้ว
เฮ้ย มันป้า
ไปป้าไปป้าพี่ๆหน่อยค่ะ
บ๊ายบาย
บายบายเอ้ย
บ๊ายบาย
อ้าวอ้าวกล้องมัวหมดเลย
กล้องเบลอร์หมดแล้ว
หัวปิวหมดเลย หน้าม้าหนูแตกหมดเลย เดี๋ยวเราแม่จ่ายตังค์ก่อนลูกโดนไปเท่าไหร่เธอ
60 บาท
เฮ้ย เมื่อคืนเราโดนมา100นะ
แม่จ๋า
อันนี้โดนไป60
เมื่อคืนรถมันติดไงเมื่อคืนรถมันติดอันนี้ถนนมันโล่ง
แม่จ๋
อ๋อ
จ๋
า
จ๋าจ๋าลูกจ๋า
า
หนูยังไม่อยากไปขึ้นรถ
อ๋อยังไม่อยากกลับบ้าน
อ้าวไม่อยากกลับบ้านแล้วทำไงอ่ะ
มีคนไม่อยากกลับบ้านนะเธอ
อยู่ต่ออีกปะเอาอีกปะไปนั่งอีกไหมไปนั่งรถตุ๊กๆอีกไหม
เอาไหมเอาไหม
เอาไหม
เอาไหม
นั่งอีกรอบนึงไหม
ไปนั่งอีกไหมนั่งไปไหนอะจะนั่งไปไหน
นั่งไปไหนอะลูก
นั่งไปไหนก่อนลูก